สำหรับปัญหาโควิด -19 เพื่อนบ้านของไทยขณะนี้ก็กำลังเห็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงมากขึ้นนะคะ อย่างสปป.ลาวก็มีรายงานว่าจำนวนคนติดเชื้อสูงขึ้นด้วย โดยเฉพาะที่แขวงบ่อแก้ว ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายของไทยทำให้ในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังในแง่ของการติดต่อสื่อสารผ่านพรมแดนค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ถ้าไม่ส่งชาวไร่ก็ตาย ผู้รับเหมาก็ตาย
อืม
ผมยิ่งจะตายหนักเลยโควิดเนี่ย
อืม
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เคยได้เงินเดือนละ 3-4 หมื่นเดี๋ยวนี้จะเอาสักหมื่นก็ยาก
คนขับรถบรรทุกทุเรียนคนนี้รู้สึกกังวลใจ เมื่อรู้ว่าต่อจากนี้ การขนส่งทุเรียนข้ามแม่น้ำโขงจากอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ประเทศไทยไปยังแขวงบ่อแก้วประเทศลาว เพื่อส่งต่อไปยังประเทศจีน จะต้องพบกับอุปสรรค เมื่อคณะเฉพาะกิจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของแขวงบ่อแก้ว เพิ่มมาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 คือระงับการเดินทางผ่านแดนเข้าออกทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ รถขนส่งสินค้าทุกประเภทที่ข้ามมาได้ แต่ต้องเปลี่ยนถ่ายสินค้าอยู่บริเวณด่านภาษี ไม่อนุญาตให้เข้าไปในตัวเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว ส่วนสินค้าที่ไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายได้ เช่นน้ำมัน ปูนซีเมนต์ และวัสดุก่อสร้าง ขอให้หยุดส่งชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ส่วนมาก <laughs> ก็มีแค่จุดเดียวเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
ที่บ่อแก้วเนี่ย
อ๋อ
ครับห้วยทรายบ่อแก้วเนี่ยตอนนี้มีทุเรียนอย่างเดียวผักกลับ
อา
แล้วแต่บางทีก็มีส้มมีอะไร ถ้าออกกฎมาก็คือข้ามไม่ได้อะคือ เศรษฐกิจก็ต้องหยุดชะงักเลยไม่ใช่คนขับรถอย่างเดียวมันเป็นเสียหายทางชาวสวนอะไรด้วยเดือดร้อนหมดอ่ะ
แม้ก่อนหน้านี้ที่ด่านชายแดนจะปิด แต่เป็นการห้ามการสัญจรของคนเท่านั้น แต่การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศยังทำได้อยู่ แต่การยกระดับมาตรการในครั้งนี้เข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
คือถ้าไปตัดหางก็ลงไปตัดหาง คือยกตู้ก็เหมือนกันเราต้องลงไปดูแลพวก ไอ้ สายไฟตู้อะไรพวกนี้ครับ
อืม ตรงนั้น
แล้วก็
ค่ะ
เวลาไปแต้มตม.เนี่ยตม.ฝั่งลาวเนี่ยเขาไม่ให้ ลงจากรถครับคือว่าชิปปิ้งต้องเดินเอกสารให้คนขับอย่างเดียวเลย ไม่นานมากถ้ารถน้อยๆแป๊บเดียวประมาณสัก ไม่เกินชั่วโมง
อืม
ออกแล้วครับ ช่วงนี้เยอะนะเพราะผลไม้มันออกครับขาออกมาจากลาวเนี่ยเยอะ
อ๋อ
พวกผัก พวกอะไรเนี่ยพวกไอ้ส้มเยอะตอนนี้
มาตรการเข้มงวดเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด -19 หากเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนับจากนี้ อาจมีผลกระทบกับผลไม้ไทยอีกหลายชนิด โดยเฉพาะทุเรียน มังคุด ที่เริ่มออกสู่ตลาดในช่วงนี้ ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองเชียงของจังหวัดเชียงราย